เคสแบบไหนที่ขอวีซ่าครั้งแรกแล้วผ่านง่ายๆ หรือขอแล้วผ่านไม่ยากมาดูกัน เพื่อนๆเคยรู้จักไหมครับ คนที่ขอวีซ่าครั้งแรกก็ผ่านได้ง่ายๆเลย เขามีปัจจัยอะไรกันนะ ที่ทำให้วีซ่าเขาผ่านง่าย คือเคสที่มีโอกาสผ่านสูงเนี่ย เป็นเพราะว่าสถานทูตเนี่ยคิดว่าหลังเดินทางแล้วเขาก็จะกลับประเทศ คนคนนี้ไม่มีความเสี่ยงที่จะลักลอบอยู่เกินเวลานั่นเอง อย่างแรกหลักฐานการเงินชัดเจนมีผลมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่หมายความว่าขึ้นอยู่กับเรื่องเงินอย่างเดียว แต่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดแน่ๆ ถ้าการเงินพร้อมก็คือมีเงินในบัญชีสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่าเพิ่งโอนเงินเข้าเยอะๆก่อนขอวีซ่า ถ้าเงินพร้อมเนี่ย ถ้าเป็นออฟก็ให้ผ่านในใจไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีรายรับเข้าออกชัดเจน เช่น เงินเดือน เงินธุรกิจส่วนตัว ยอดเงินพอเหมาะกับแผนการเดินทาง เช่น ไปเที่ยวยุโรป สิบ วัน มีเงินเกิน หนึ่งแสน บาท คืออันนี้เรียกว่าเหลือเฟือเลย แต่ถ้าเกิดเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยนะ ไม่ต้องกังวล คือสถานทูตจะดูการเงินผู้เชิญ แต่แต่ต้องฟังต่อ สอง งานและความผูกพันกับไทยชัดเจน คือเขากลัวเราไม่กลับไง ฉะนั้นถ้าเรามีความผูกพันกับประเทศบ้านเกิดชัดเจนเนี่ย เขาก็เชื่อไง อ่า อย่างเช่น อย่างเช่น คือไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะ ก็โดยรวมๆ มีงานประจำที่มั่นคง ทำงานมานานแล้ว หรือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเอง จดทะเบียนถูกต้อง หรือว่ามีทรัพย์สินในไทย เช่นบ้านรถที่ดิน ซึ่งคนที่ขอวีซ่าครั้งแรกแล้วมีโปรไฟล์ดี มีงานมั่นคงรายได้ดี บัญชีเดินสวยก็มีโอกาสผ่านสูงอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีพวกนี้แล้วแล้วจะไม่ผ่านนะ ต้องบอกไว้ก่อน ข้อสาม เอกสารครบถ้วนถูกต้อง บางคนขอครั้งที่สองแล้วกลับไม่ผ่าน ทั้งที่ครั้งแรกผ่านอย่างเงี้ย ก็เอกสารอาจจะไม่ครบก็ได้ แล้วมันเป็นยังไง เอกสารทุกอย่างข้อมูลตรงกันกับในใบสมัคร เช่นวันที่เดินทางในใบจองตั๋วเครื่องบินตรงกับในใบลางาน เอกสารแปลส่วนใหญ่ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ หรือต้องทำเป็นภาษาอังกฤษ อย่างเช่นใบรับรองงาน หรือเอกสารทะเบียนราษฎร์ต่างๆ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล ทะเบียนสมรส ทะเบียนหย่าสูติบัตร ทะเบียนบ้าน อ่ะ ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็ขอฉบับแปลที่อำเภอได้ แล้วก็แน่นอนว่าเขาดูใบสมัครเป็นหลักใช่ไหม เอกสารอื่นๆ ก็ต้องตามในใบสมัครที่เราใส่เอาไว้ ก็คือวันที่เดินทางอะไรก็ต้องตรงกัน ข้อสี่ มีประวัติการเดินทางที่ดีอาจจะเคยไปประเทศดังๆที่ไม่ต้องขอวีซ่ามาแล้ว คือเป็นว่าเคยเดินทางอ่ะ จริงๆเราจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่แหละ แต่ถ้าบังเอิญเป็นญี่ปุ่น เกาหลี ฮ่องกง ไต้หวัน ก็ถือว่ามีเครดิตมากขึ้น อ่ะ ก็เคยไปประเทศอื่นแล้วก็กลับมาแล้วก็แสดงว่าก็มีโอกาสมากขึ้นไง ก็คือโอกาสที่จะไม่หนี <laughs> วีซ่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้อห้า วัตถุประสงค์ชัดเจน ถ้าเราไปเยี่ยมแฟนหรือเยี่ยมญาติ ก็ต้องมีหลักฐานความสัมพันธ์ที่ดี อย่างเช่นมีรูปถ่ายรูปการคุยแชทเป็นตัวอักษรหรือรูปวิดีโอคอลที่แสดงว่ารู้จักกันจริง แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวเราต้องมีแผนการเดินทางที่สมเหตุสมผล แล้วก็ไม่ยกเลิกโรงแรมก่อนจะทราบผลวีซ่า ก็คืออย่ายกเลิกนะ ให้รู้ผลก่อนแล้วค่อยยกเลิก ข้อหกเคยได้วีซ่าประเทศนั้นหรือประเทศมาตรฐานสูงมาก่อนก็คือถ้าเกิดเขาเคยได้วีซ่าประเทศที่เขาขอก็คือเป็นการขอครั้งที่สองแล้ว แล้วเขาก็ไม่เคยมีประวัติอยู่เกินเวลาโอกาสผ่านรอบใหม่ก็สูงหรือขอครั้งแรกเลยแต่ว่าเคยได้วีซ่าประเทศอื่นมาก่อนอย่างเช่นอเมริกา บี หนึ่ง บี สอง แคนาดาอังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์หรือวีซ่าเชงเก้นประเทศอื่น แล้วก็ใช้วีซ่านั้นอย่างถูกต้องโอกาสผ่านวีซ่าก็จะสูงอยู่แล้วสถานทูตทำไมเขาต้องเก็บพาสปอร์ตเราไปอ่ะก็ต้องไปเปิดดูใช่ไหมว่ามีอะไรอยู่หรือเปล่าถ้าไม่มีเลยดูกี่หน้ากี่หน้าก็ขาวสะอาดอ้าวเขาก็ต้องซีเรียสกับเราหน่อยนึงข้อเจ็ดมีผู้สนับสนุนทางการเงินที่น่าเชื่อถือคือถ้าเราออกเงินเองอ่ะอันนี้ก็ไม่ต้องมีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคนที่อาจจะยังไม่พร้อมก็ไม่พร้อมเรื่องการเงินก็วีซ่าผ่านได้นะเพียงแต่ว่าต้องมีผู้สนับสนุนไง อย่างเช่นอย่างเช่นคนที่พ่อแม่เป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ก็คือพ่อแม่มีบัญชีธนาคารที่ดีมีการเงินเพียงพอหรือคู่สมรสเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้มีงานที่มั่นคงหรือการเงินเพียงพอดูโดยรวมนะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นเรื่องของงานหรือเรื่องของเงินเพียงอย่างเดียวดูโดยรวม หรือผู้เชิญหรือสปอนเซอร์ในต่างประเทศมีเอกสารการเงินเพียงพอก็ทำให้เราเนี่ยที่อาจจะการเงินไม่พร้อมเนี่ยก็วีซ่าผ่านได้เช่นเดียวกัน ข้อแปดคนนี้ไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงของประเทศนั้นกลุ่มเสี่ยงก็อย่างเช่นอะไรอ่ะอย่างเช่นผู้หญิงไทยขอวีซ่าท่องเที่ยวอังกฤษออสเตรเลียถ้าโสดไม่มีงานทำอาจถูกมองว่ามีความเสี่ยงแต่ถ้าเคยเดินทางมาหลายประเทศแล้วก็ลดความเสี่ยงลงเดี๋ยวก่อนอันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือกรณีออกเงินเองนะแต่ถ้าวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยก็จะกลับข้างกันเพราะว่ามีผู้เชิญคือคนที่อยู่ประเทศนั้นๆเขาเป็นคนการันตีแล้วไงถ้ามีปัญหาเขาต้องรับผิดชอบฉะนั้นเชิญไม่ใช่แค่เชิญเชิญแล้วต้องรับผิดชอบถ้ามีคนรับผิดชอบสถานทูตก็วางใจมากขึ้นผู้สมัครไม่มีงานแต่มีเงินเยอะก็น่าแปลกอยู่ก็ต้องมีหลักฐานชัดเจนว่ามีเงินนั้นอ่ะมันมาจากไหนถ้าอายุมากแล้วโอเคก็อาจจะอนุมานได้ว่าอ๋อก็เงินเกษียณไงหรือเงินเก็บไงอ้าวแต่เกิดว่าอายุยังไม่มากแต่มีในบัญชีเยอะแยะแต่ไม่ได้บอกว่าทำงานอะไรก็น่าสงสัยอยู่เขาก็ต้องเช็คดูหลักฐานอื่นๆด้วย ข้อเก้าเอกสารไม่มีจุดที่น่าสงสัย อย่างเช่นไม่มีเงินเข้าออกแบบผิดปกติผิดปกติอย่างเช่นว่าโอนเข้าทีเดียว ห้าแสน บาทก่อนขอวีซ่าอย่างเงี้ยจริงๆไม่ต้องถึง ห้าแสน อ่ะแสนเดียวหรือ หกเจ็ด หมื่นเขาก็ต้องดูใบรับรองงานหรือดูการแจ้งรายได้ของเราใช่ไหมอย่างเช่นถ้าเราทำจดหมายแนะนำตัวแล้วเราบอกว่ารายได้เท่านี้แต่ว่ามีโอนเข้ามาเยอะกว่านั้นอันนั้นก็น่าสงสัยว่ามาจากไหน แต่ไม่ต้องกลัวว่าถ้ามันเป็นเงินของเราจริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ไม่มีเอกสารที่ปลอมขึ้นมาเพื่อขอวีซ่าโดยเฉพาะอย่างเช่นว่าบางคนอาจจะไม่ได้ทำงานแต่ส่งใบงานโดยที่ไม่มีเงินเดือนเข้าจริงอ้าวเขาก็รู้ว่าใบงานก็ต้องบอกว่าเงินเดือนเท่าไหร่ใช่ไหมถึงเป็นใบงานที่ถูกต้องแต่พอมาดูบัญชีแล้วเอ้าไม่เห็นมีเข้าเลยหรือบางคนใช้บริการจ้างที่เขารับจ้างทำใบรับรองธนาคารเหมือนว่าไปฝากเงินด้วยกันคือเขาให้ยืมเงินไปตัวเขาเองก็ไปด้วยนะวันที่ฝากนะแล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างๆนั่นแหละแล้วก็ฝากเงินเขาเข้าไปเพื่อทำใบรับรองธนาคารเพื่อหลอกสถานทูตว่าคนนั้นมีเงิน ทำ statement บัญชีธนาคารเพื่อหลอกสถานทูตพอเสร็จหมดปุ๊บเขาก็ให้เราถอนอันเนี้ยถือว่าปลอมแบบนี้สถานทูตดูออก ข้อสิบคนนั้นมีจดหมายเชิญจากแหล่งที่น่าเชื่อถืออย่างเช่นถ้าไปเยี่ยมแฟนเยี่ยมญาติแล้วมีจดหมายเชิญจากคนที่เป็นพลเมืองก็เหมือนเราเป็นคนไทยแล้วก็คือเป็นพลเมืองใช่ไหมหรือเป็นคนที่มีถิ่นพำนักถาวรก็คือได้อยู่ระยะยาวอ่าแต่อาจจะไม่ใช่คนประเทศนั้นแต่ได้อยู่ระยะยาวมีบัตรมี ไอ ดี อ๋อแล้วก็เพิ่มเติมคือมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือว่ารู้จักกันจริง ก็มีโอกาสผ่านสูงคือไม่ใช่ว่ามาอ้างยังไงก็ได้โอ้ยจะไปเยี่ยมคุณป้าแต่ว่าไม่มีอะไรโยงกันเลยนามสกุลก็คนละนามสกุลกันอันนี้ก็เขาก็ไม่เชื่ออ่าวีซ่าก็ไม่ผ่านไงก็คือกรณีญาติน่ะถ้าเรามีเอกสารเชื่อมโยงว่าเป็นญาติกันจริงก็มีโอกาสผ่านสูงได้ ข้อสิบเอ็ดคนนั้นไปกับคนที่มีโปรไฟล์ดีโปรไฟล์ดีเป็นยังไงคือขอวีซ่าพร้อมกันหลายคนถ้าเรายังไม่เคยได้วีซ่าแต่เราเดินทางพร้อมกับคนที่เคยผ่านวีซ่าหรือคนที่มีโปรไฟล์ดีก็ที่พูดถึงมาทั้งหมดตั้งแต่ก่อนนั้นเนี่ยคือโปรไฟล์ดีไงก็คือมีงานมั่นคงรายได้สูงโอกาสของคนที่ไปด้วยกันที่จะผ่านวีซ่าก็มีมากขึ้น อย่างบางทีเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยเขาก็ขอพ่วงกันทีเดียวหลายคนใช่ไหมโดยที่อาจจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละที่รู้จักกับผู้เชิญจริงๆแต่มีคนอื่นพ่วงกันไปด้วยอย่างเช่นว่าไปกันสามคนเพื่อนกันหมดเลยสามคนแต่มีแค่คนเดียวที่เป็นญาติกับผู้เชิญจริงๆอีกสองคนที่เหลือก็ผ่านวีซ่าไปด้วยได้เหมือนกันแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าสถานทูตเชื่อด้วยนะว่าคนหลักอ่ะรู้จักกับผู้เชิญจริงๆ แล้วก็ข้อสิบสอง คนนั้นอาจจะใช้บริการทำวีซ่ากับคนที่มีประสบการณ์อย่างเช่น GoNoGuide รับทำวีซ่าให้กับคนที่เชื่อใจกันจริงๆก็คือคนที่ติดตามกันเพราะว่าคนที่มีประสบการณ์เนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบมีการวิเคราะห์เอกสารทำวีซ่ามันไม่ยากหรอกแค่กรอกกรอกออฟก็มีคลิปที่อธิบายอยู่เยอะแยะแต่ว่าทำให้ผ่านเนี่ยสำหรับบางคนนะก็อาจจะยากเพราะว่าถ้าเราไปให้คนที่ไม่ได้มีประสบการณ์จริงๆจังๆเนี่ยก็ทำแบบว่าอ่ะก็กรอกให้แล้วก็รวบรวมเอกสารโดยที่อาจจะไม่ได้มีการวิเคราะห์หรือมีการละเอียดจริงๆส่วนมากคนที่มาหาออฟเนี่ยก็มักจะมีปัญหาทั้งนั้นเลยไม่ได้มีใครที่แบบว่าผ่านฉลุยอยู่แล้วแล้วมาให้ทำอย่างเงี้ยไม่ค่อยมี ข้อสิบสามคนนั้นไม่เคยถูกปฏิเสธวีซ่ามาก่อนหรือเคยถูกปฏิเสธแต่ว่ามีเหตุผลอธิบายได้ถ้าไม่เคยถูกปฏิเสธวีซ่ามาก่อนเลยก็มีโอกาสผ่านสูงหมายถึงว่าถ้าเอกสารอื่นๆครบอะนะแต่ถ้าเคยถูกปฏิเสธแต่มีการปรับปรุงเอกสารและมีเหตุผลอธิบายได้เช่นเคยขอวีซ่าไปเยี่ยมแฟนซึ่งตอนนั้นน่ะเพิ่งจะรู้จักกันแต่ว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอก็คืออาจจะไม่เคยมาเลยแต่ว่าอยากจะเชิญไปครั้งแรกก็เลยไม่ผ่านพอมาครั้งที่สองอ่ะแฟนมาแล้วแล้วก็มาอยู่ด้วยกันมีหลักฐานแน่นมีรูปถ่ายเยอะอ่ะโอเคครั้งนี้มีโอกาสผ่าน หรือว่าเคยขอวีซ่าแล้วบัญชีดูไม่น่าเชื่อถืออาจจะโอนเงินก้อนใหญ่เข้ามาเขาดูออกเขาก็ปฏิเสธ แต่ว่าครั้งนี้ไปเดินบัญชีมาดีมีหลักฐานการเงินที่มั่นคงมากขึ้นก็ผ่าน ข้อสิบสี่ขอวีซ่ากับประเทศที่มีโอกาสผ่านง่ายอันนี้ก็สำคัญนะมันไม่ใช่ว่าทุกประเทศก็จะเหมือนเหมือนกันหมดนะบางประเทศก็เคร่งครัดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยประเทศที่มีโอกาสผ่านง่ายคือมันไม่ใช่ทุกคนนะนะที่จะแบบนี้ชัวร์ๆแต่ว่าโดยประสบการณ์นะนะอย่างเช่นเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสอิตาลีอันนี้ส่วนมากมีโอกาสผ่านง่ายแต่ว่าประเทศที่เข้มงวดทั้งที่อยู่ใกล้ๆกันเชงเก้นเหมือนกันด้วยสวีเดนฟินแลนด์ฉะนั้นถ้าเราเลือกได้ก็ขอกับประเทศที่วีซ่ามีโอกาสผ่านสูงก่อนแล้วก็ครั้งถัดไปก็ค่อยไปขอกับประเทศอื่นๆอ่าเรามีประวัติที่ดีแล้วนี่ที่เคยพูดก่อนหน้านั้น ฉะนั้นถ้าเลือกยื่นกับประเทศที่มีแนวโน้มอนุมัติง่ายก็ลดความเสี่ยงอ่าอย่างของเชงเก้นเยอรมนีเนี่ย เราก็ไม่ต้องแปลเอกสารด้วยซ้ำ ก็ส่งเอกสารเยอะๆได้ถือว่าเป็นโชคดีของคนขอเชงเก้นประเทศนี้เพราะประเทศอื่นต้องแปลแล้วก็จะส่งอะไรก็ต้องคิดเพราะว่าจะแปลเองก็เสียเวลาจะจ้างแปลก็มีค่าใช้จ่ายก็ต้องเลือกอีกว่าจะส่งอะไรแต่ถ้าเราไปขอท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนอเมริกาเนี่ยนะโดยที่เรายังไม่เคยไปไหนเลยเนี่ยนะมีโอกาสโดนปฏิเสธสูงมากก็กลายเป็นว่าเหมือนเป็นตราบาปในใจของเราอีกเคยวีซ่าไม่ผ่านมาก่อนฉะนั้นการขอครั้งแรกๆเนี่ยควรจะเลือกขอกับประเทศที่ผ่านง่ายกว่าจะดีกว่านะอันนี้หมายถึงคนที่เลือกได้นะแต่เกิดคนที่เยี่ยมเยียนก็คงต้องไปขอกับประเทศที่ผู้เชิญอยู่เท่านั้นเอง แล้วก็ข้อสุดท้ายที่พักตั๋วเครื่องบินและแผนการเดินทางสอดคล้องกันอันนี้คือกรณีวีซ่าท่องเที่ยวถ้าเราไปหลายเมืองแต่เราจองโรงแรมแค่เมืองเดียวอาจทำให้สถานทูตสงสัยได้ก็คือแผนการเดินทางไม่สมบูรณ์ถ้าเราจองที่พักแบบยกเลิกได้แล้วก็ไม่ยกเลิกที่พักจนกว่าจะทราบผลวีซ่าอันนี้แหละโอเคเพราะเขาก็บางทีก็มีตรวจสอบด้วยเหมือนกันว่าจองจริงหรือเปล่าตั๋วเครื่องบินวันที่เดินทางไปถึงและวันที่เดินทางออกตรงกับในใบสมัครและเอกสารอื่นๆอ่าบางทีไม่ทันดูนะจองคาดเคลื่อนไปคือบางคนจะสับสนระหว่างวันออกจากไทยกับวันถึงปลายทาง <laughs> ชอบนับวันออกจากไทยอ่ะจริงๆในใบสมัครเนี่ยเราต้องลงวันที่ไปถึงปลายทางคือวันเข้าเพราะว่าบางทีเราขึ้นเครื่องบินตอนกลางคืนหรือตอนเย็นของวันก่อนใช่ไหมอันนั้นไม่นับนะนับวันที่ถึงประเทศนั้นคือวันที่กรอกในใบสมัครแล้วก็วันที่เดินทางออกก็คือจองตั๋วเครื่องบินและเอกสารอื่นๆวันเดินทางทั้งหมดรวมทั้งประกันด้วยก็ต้องให้ตรงกับในใบสมัครสรุปว่าถ้าเอกสารพร้อมแล้วก็อุดจุดเสี่ยงให้มากที่สุดวีซ่าก็ผ่านได้ไม่ยาก ครับวิดีโอนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการติดตาม GoNoGuide ดูได้ตามหน้าจอนี้เลย GoNoGuide ดอท คอม และเกิดมีคำถามก็ถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ